ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกพุ่งนักวิจัยเผยโอมิครอนลดความรุนแรงของโควิด สิบเก้า คาดใกล้จบเกมเร็วๆนี้ แต้วเปิดลุคสุดปังพร้อมเผยทีเซอร์ก่อนปล่อยเพลง Baby Boo ซิงเกิลแรกในฐานะศิลปิน พูดคุยกับสองหนุ่มนัดแปลนชวนฟินกับอีกมิติของซีรีส์วายผมกับผีในห้อง ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้งสามคนครับดูสดๆครับทางช่องสามกดสามสิบสามและสามารถฟังสดๆทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกนะฮะก็จะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบหกนาฬิกาแบบนี้เลยนะฮะกับหลากหลายประเด็นที่จะมาอัปเดตกันซึ่งแน่นอนก็ยังคงต้องเกาะติดกันครับกับเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะฮะที่ในหลายประเทศก็ยังมียอดพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบางประเทศถึงกับทำลายสถิติตัวเองรายวันกันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่ายังคงมีนักวิจัยหลายคนอยู่นะครับที่เห็นตรงกันว่าสายพันธุ์โอมิครอนนี่แหละจะเป็นจุดจบของโควิด สิบเก้า เร็วๆนี้ครับ พาไปดูที่ออสเตรเลียครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด รายขณะที่มีผู้ป่วยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายครับต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลในจำนวนนี้มีถึง สี่สิบสาม รายที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจครับตัวเลขนี้ถือเป็นสถิติใหม่สูงสุดของออสเตรเลียนับตั้งแต่การระบาดระลอกใหม่ในปีนี้ครับส่วนที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาวันเดียวครับมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนครับเรียกว่าแค่วันเดียวยอดสูงกว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะถึง สิบ เท่าเลยครับเพราะว่าถ้าย้อนไปช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าคนเท่านั้นเองขณะที่ผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลก็สูงถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ รายครับเพิ่มขึ้นเกือบ หก เท่าจากเดือนก่อนที่ตอนนั้นมีผู้ป่วยในโรงพยาบาลอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายครับ
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วโลกยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็เหมือนจะมีข่าวดีให้เรามีความหวังกันค่ะ เมื่อนักวิจัยหลายคนในแอฟริกาใต้ได้เผยผลการศึกษาว่าโอมิครอนนะคะอาจจะพบกับจุดจบเร็วๆนี้ค่ะ เพราะถึงแม้ว่ามันจะแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าเดลต้า แต่จากข้อมูลของผู้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล โดยเฉพาะที่แอฟริกาใต้นะคะ ซึ่งเป็นประเทศแรกที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอนพบว่าโอมิครอนเนี่ยไม่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยรุนแรงเท่ากับเดลต้า ในขณะที่อัตราการเสียชีวิตก็ลดลงค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ติดเชื้อโอมิครอนนะคะยังมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น และมีโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อเดลต้าซ้ำอีกด้วยค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกันนะคะกับความเห็นของนักวิชาการในประเทศไทย ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ก็ออกมาเปิดเผยว่าโควิด สิบเก้า ใกล้จะจบเกม กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว เพราะว่าโอมิครอนเข้ามาแทนที่เดลต้าเกือบทั้งหมด เห็นได้นะคะว่าถึงแม้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศจะเพิ่มขึ้น แต่ผู้ป่วยหนักและผู้เสียชีวิตมีอัตราที่ลดลง ซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอกาสที่เชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า จะจบเกม กลายเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่ก็น่าจะมาถึงในเร็วๆนี้ค่ะ
แม้ว่าสถานการณ์ต่างๆจะไม่ร้ายแรงนะคะแต่ว่าพวกเราก็ต้องยกการ์ดให้สูงขึ้นดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่าลองโควิดนะคะหรือว่าอาการในระยะยาวหลังจากที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ในการที่จะช่วยลดความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยได้เนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ในประเทศไทยนะคะมีผู้ได้รับวัคซีน สาม เข็มแล้วกว่า สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายนะคะขณะที่คนที่ได้รับวัคซีน สอง เข็มมีจำนวน สี่สิบเจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบสาม รายค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีกว่า สามสิบ กว่าล้านคนเลยนะคะที่ยังรอวัคซีนเข็มที่ สาม กันอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะช่องทางการลงทะเบียนรับวัคซีนที่ง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือการลงทะเบียนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทั้ง สี่ ค่ายค่ะที่เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนไฟเซอร์เป็น booster dose เข็ม สาม มาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาคุณสมบัตินะคะของผู้ที่ต้องการรับวัคซีนต้องเป็นผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะเคยได้รับวัคซีนมาแล้ว สอง เข็มไม่ว่าจะเป็นสูตร แอสตราเซเนกา ทั้ง สอง เข็ม ซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มบวกด้วย แอสตราเซเนกา สูตรซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มบวกด้วยไฟเซอร์ค่ะโดยสามารถลงทะเบียนจองคิวผ่านทางเครือข่ายมือถือได้ทั้ง สี่ ค่ายตามที่กราฟิกเราขึ้นให้ตอนนี้เลยนะคะสำหรับเครือข่าย เอ เอส ดี แท็ก และ เอ็น ที นะคะจะต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ค่ะขณะที่เครือข่าย True นะคะสามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางคือทางเว็บไซต์แล้วก็การกดหมายเลขดอกจันเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกก็ได้ค่ะซึ่งในระบบนะคะที่ลงทะเบียนของทุกเครือข่ายก็จะมีจุดบริการการฉีดวัคซีนท่านเลือกด้วยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะไม่เพียงแค่คนที่ต้องการวัคซีนเข็มที่สามเท่านั้นนะใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนทั้งเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองก็สามารถลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ช่วงนี้เราก็จะได้เห็นกันว่ามีผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยก็เริ่มออกมาเสิร์ฟโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มแล้วนะคะ เพื่อเป็นการรณรงค์ให้คนออกมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ และหนึ่งในนั้นค่ะก็คือสวนนงนุชพัทยานั่นเอง ที่มีโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มแล้ว สามารถเข้าชมฟรีได้เลยค่ะ คุณโต้งกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา เข้มงวดกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มากๆ อย่างพนักงานทุกคนนะคะ ก็ต้องฉีดวัคซีนครบ สาม เข็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว รวมถึงมีการตรวจ เอ ที เค เป็นประจำด้วย และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนไทย เห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีน ประกอบกับเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัว คุณโต้งก็บอกว่าใครที่ฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มแล้ว เข้าเที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาฟรีไปเลยค่ะ เพียงแค่แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนก่อนเข้ารับบริการ สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ ที่สวนนงนุชนั้นนะคะ ก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และติดอันดับ สิบ สวนที่สวยที่สุดในโลกด้วยนะคะ ซึ่งทีมงานเราก็ไปเที่ยวชมมาแล้ว แล้วบอกเลยนะคะ ว่าที่นี่นี่มีมาตรการที่เข้มงวดมากๆ
ครับ
เรื่องการสกรีนโควิด สิบเก้า ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวที่นี่เนี่ยก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะตัวบอมเองก็ได้ไปมาเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะครับแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เข้าฟรีด้วยเพราะว่าก็โชว์พิสูจว่าฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
ฉีด
มา
แล้ว
วัคซีนครบแล้ว
ครบแล้ว ก็เข้าได้เลยนะครับซึ่งถ้าใครที่ได้ไปนะฮะก็น่าจะเห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะกับต้นชวนชม
อ่า
ให้ได้เห็นสวยๆเต็มไปหมดเลยแต่บอมก็เพิ่งทราบนะครับว่ากระแสความชื่นชมในเรื่องของต้นชวนชมเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่พัทยา
อืม
พาไปที่พิจิตรครับเพราะว่าเขาก็มีการเพาะปลูกแล้วก็ขายเช่นเดียวกันแล้วก็โอ้โหถือว่ากระแสดีมากเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียว
ฮะ
โอ้
ครึ่งล้านเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
ปลูก
ครึ่ง
ฉันตกใจ
ด่วน
ล้านครับ
แรงมาก
เลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูนี่ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือต้นชวนชมเพชรอัยดาครับมีอายุกว่า เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะฮะผู้ปลูกก็คือคุณบิ๊กสุรเชษฐ์ครับเจ้าของสวนบิ๊กอุยจังหวัดพิจิตรครับคุณบิ๊กเล่าว่ากว่าจะปลูกได้งามขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องใช้เวลาทดลองขยายพันธุ์เรียนรู้อยู่นานคือเป็นสิบปีเลยครับจนได้เทคนิคว่าถ้าอยากให้ต้นชวนชมทรงออกมาสวยเนี่ยต้องเปลี่ยนดินปลูกปีละสองครั้งให้ต้นและรากแข็งแรงครับไม่พอนะฮะยังต้องจัดวางรากและลำต้นก็ค่อยดัดให้เขารูปทรงสวยงามครับและความพยายามนั้นก็เป็นผลครับเพราะว่าต้นชวนชมของคุณบิ๊กที่เห็นอยู่นี้คือบางต้นเนี่ยราคากว่าครึ่งล้านนะครับหรือว่า ห้าแสน กว่าบาทแถมยังคว้าแชมป์จากเวทีประกวดมาหลายงานด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งคุณบิ๊กใจดีครับบอกว่าในช่วงโควิด สิบเก้า หลายคนโดนผลกระทบถูกต้องไหมฮะซึ่งถ้าแบบรู้สึกอยากจะหารายได้เพิ่มเติมอยากเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการปลูกต้นชวนชมหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับเป็นอาชีพเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โทรหาเขาได้เลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เลยนะครับเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด แปด เก้า บำย้ำให้อีกทีนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับพี่เขายินดีให้ความรู้แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับพี่บิ๊กครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อืม
พูดคุยกับ สอง นักแสดงซีรีส์วายนะคะ ที่จะลงจอให้ได้ชมกัน คืนนี้ตอนนี้มาอยู่ข้างๆเราเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนัทสุพนัทแล้วก็น้องแปลนธน่วัฒน์จากซีรีส์วายเรื่องล่าสุดเลยนะคะ
นี
ผมกับผีในห้องเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการข่าวสามสีค่ะ อย่างที่บอกกันไปว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรอแน่นอน
ครับ
เอ็ม วี ซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเต็มตัวของน้องแต้วณฐพรนะคะ เราจะได้ชมกันในวันศุกร์นี้ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ค่ะจอยจะมีลุคต่างๆของน้องมาฝาก
ว้
อืม
กันนะคะ
าว
ถึงสี่ลุคด้วยกันไปดูกันดีกว่าว่าจะปังขนาดไหนค่ะ เมื่อวานนี้ทางช่อง สาม ได้ปล่อยทีเซอร์ซิงเกิลแรกนะคะของน้องแต้วออกมาได้รับชมกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เพียงแค่ สิบห้า วินาที แต่ก็ทรงพลังสุดๆนะคะ เผยเห็นลุคที่เป็นตัวของตัวเองของแต้วได้ดีมากๆ ส่วนวันนี้ก็มีการปล่อยภาพนิ่งเป็น Key Visual and Her Look ในลุคต่างๆ มากถึง สี่ ลุคนะคะ ที่เราจะได้เห็นใน เอ็ม วี ออกมาให้ฟังกันให้ได้ชมกันด้วยค่ะ แฟนๆ ก็รอติดตามกันได้เลยกับ เอ็ม วี เพลง Baby Boo นะคะ จะปล่อยให้ได้ชมกันในวันศุกร์นี้ทาง YouTube ค่ะ ch3ThailandNews และ Channel ทรี นะคะ Plus Application รวมถึง Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วยล่ะค่ะ
ในในพูดถึงเรื่องเพลงแล้วนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับน้องบลูนววัฒน์ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ จากการเป็นเจ้าของร้านไก่ทอดหาดใหญ่ไชน่าในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่อีกหนึ่งความฝันของเขาที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือการเป็นศิลปิน ซึ่งตอนนี้เขาทำได้แล้วนะคะ โดยน้องบลูค่ะได้ปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่า Only G ในนาม Blues X Bomb Baby ซึ่งเพลงนี้ได้ฮิปฮอปโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะคะ อย่างนีโน่มารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วย แนวเพลงก็เป็นสไตล์ฮิปฮอปตามแนวที่น้องบลูชอบเลย ใครที่อยากฟังเพลงนี้เต็มๆนะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้ที่ YouTube ช่อง Blues ค่ะ หรือถ้าใครอยากเจอตัวจริงของน้องบลูนะคะ วันเสาร์นี้ไปเจอกับน้องได้ เพราะว่าน้องจะนำเอาไก่ทอดหาดใหญ่ไชน่าไปเปิดโรงทานนะคะ ในพิธีบวงสรวงที่ถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ก็สามารถไปเจอกับน้องเขาได้เลยค่ะ
เดินทางมาถึงช่วงนี้นะฮะอย่างที่เกริ่นไว้ท้ายเบรกที่แล้วนะครับว่าจะได้เจอกับ สอง นักแสดงจากซีรีส์ผมกับผีในห้อง อยู่กับเราทั้ง สาม คนตรงนี้แล้วนะฮะต้อนรับเลยนะครับน้องนัทสุพนัทและน้องแปลนธนวัฒน์สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
นี่เอาล่ะเข้าเรื่องถามความรู้สึกน้องๆเลย
อืม
ตื่นเต้นไหมเพราะคืนนี้จะได้ลงจอช่องสามให้ได้ดูกันแล้ว
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็แบบอยากรู้ feedback ว่าทุกคนจะเป็นยังไงด้วยครับ ตื่นเต้นมาก
อืม เดี๋ยวนะอยากแอบถามเหมือนกันว่าได้ดูก่อนหรือเปล่าหรือว่ารอชมพร้อมทุก
ยัง
เออ
ไม่ได้ดูเลย
คนเลย
ยังไม่ได้ดูเลยครับผม
โอ้ต้องรอชมสดๆทางหน้าจอเลยเหมือนกัน
ใช่ครับผมใช่
ใช่ครับ
ว้าว
นี่เอาจริงๆนะ พอได้ยินชื่อเรื่องผมกับผีในห้อง แล้วเป็นซีรีส์วายถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ให้น้องๆเล่าให้ฟังคร่าวๆดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเกี่ยวกับผีหรือเปล่ามันน่ากลัวไหมแล้วสองคนนี้
อ่า
character เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เอาเลยครับ
ก็ผมนะครับรับบทเป็นพัดครับผมก็เป็นเป็นเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้าบ้านมาใหม่ครับผมทีนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกับผีครับผม
อือหือ
อ๋อ
<laughs> ซึ่งผี
ไหนไหนผี
ผี
ผมเองครับเล่น
อ๋อนี่ก็เห็นผีได้เหมือนกัน
เป็นผีอยู่ในบ้าน
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งผีเนี่ยเขาก็เหมือน ความทรงจำเสื่อมครับผมก็เลยต้องหา
อืม
อ๋อ
แบบความทรงจำแล้วก็แก้ปมของเขา
อืม
อ๋อต้องไปช่วยแก้ปมให้
ภายในสี่
ช่วยแก้ผมให้ผี
ผีด้วย
ใช่ภายใน
ผีก็มีความทรงจำเสื่อมด้วย
ใช
โอ้ตายละมีอย่างนี้ด้วย
่ ใช่ใช่
เออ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 
ภายในสี่สิบเก้าวัน
อ๋
อ๋อ
ใช่ไม่งั้นเขาจะกลายเป็นสัมภเว
อ
อืม
สีครับผม
อ๋อ
โอ้ตา
ไม่งั้นจะได้แบบเหมือนเหมือนไม่ได้ไปเกิดอะไรอย่างนี้
ย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็คือช่วยเขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ภายในเวลา สี่สิบเก้าวัน
ใช
ใช่
่
โอ
อืม
อ่าแล้วตัวผีล่ะคะ
้
ใช่
character <laughs> ถ้าถามว่า character เป็นยังไงเป็นเออ
เอา character ผี เออ
character ก็จริงๆเป็นผีแบบสนุกสนานร่าเริงแล้วก็แบบตอนแรกๆก็จะแบบเห็นเขากลัวแล้วก็จะแบบคอยแกล้งเขาให้
อ่า
ครับ
เขากลัวชอบเห็นเขากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
ชอบไปแกล้งเขา
อ๋อ เออ
และอย่างในเรื่องเนี่ยคือเป็นคนที่มี sixth sense อยู่แล้วเหรอคะทำไมถึงแบบเดินเข้าไปในบ้านแล้วสัมผัสกับผีได้เลยสื่อสารกันได้
อืม อืม
เออ
ช่วยเหลือภารกิจกันได้ด้วย
ยังไง
จริงๆไม่ไม่เลยครับไม่มีเลยก็คือแบบแค่เป็นคนขี้กลัวขี้ระแวง
อืม
อืม
และอยู่ดีๆเหมือนเขาได้มีการแบบหาวิธีสื่อสารกับเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อคนนี้กลัวก็น่าจะคุยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่
ก็เลยแวะมาหาหน่อย
เบิกเซนส์ได้เลยแบบ
ใช่
ใช่ไหม
ว่าเออจากไม่เห็นเห็นได้
เออ
จริงจริงอ้าวแล้วถามเรื่องการถ่ายทำซีรีส์ท้าทายไหมเป็นเรื่องแรกของเราเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นเรื่องแรกที่เล่นนำ
อ่า
นักแสดงนำเรื่องแรกใช่ใช่
โอเค นะแต่สำหรับเราเป็นเรื่องที่สองที่เป็นซีรีส์
ใช่ ใช่ครับ
ครับเป็นไงความท้าทายในการถ่าย
ความรู้สึก
โหท้าทายมากเพราะว่าเหมือนเราต้องเป็นคนดำเนินเรื่องเรื่องนี้เลย
ทำ
อืม
เพื่อที่จะพาทุกคนไปไปไปแก้ปมตรงเนี้ยครับ
อืม ก็คือดูจากชื่อนะผมกับผีอ่ะ
ใช่เหมือน
ใช่
มันก็คือสองคนนี้เนาะ
เหลือ เหลือ
มีแค่
ใช่
มีแค่แค่สองคน
สองคนไง
สองคนหลักๆเลย
สองคนยาวๆเลย
ใช่
ใช่
เออ
ใช่แต่จริงๆในในเรื่องเนี่ยก็จะมีนักแสดงใหญ่ๆรุ่นใหญ่มาเล่นด้วยครับผม
ครับ
อ๋อเหรอ
อ่ะแล้วการถ่ายทำล่ะคะมันเกี่ยวกับผีมันต้องมีกราฟิกสิมี
อืม เออ
ใช่ครับ
ซีจีมีอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
เออใช่
ใช่ครับ
อ๋อยากไหมคะ
ไหม
ยากมากครับเล่นกับแบบ
เออ
ซี จี แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
อืม
อืม
ซีนในตัวอย่างที่แบบเนี้ยครับที่แตะ นาฬิกาอย่างเงี้ยก็ถ่าย
แล้วก็หาย
อ่า
ก็ก็ถ่ายอยู่นานเหมือนกันครับกับแบบ
อ๋อ
ซี จี ที่แบบว่า
ครับ
คือเขาเรียกว่ามือเป็นตะคริวกันเลยทีเดียว
ต้องแตะแล้ว
แข็งเลย
ใช่ไหม
มือแข็ง
เออเออเดี๋ยวแต่แต่ก็ไม่ได้มีแค่เรื่อง
เออ
ซี จี เห็นว่ามีแอคชั่นด้วย
อ่าใช
ใช
่
ใช่ค่รับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ถือว่าเป็นจริงๆค่อนข้างครบรสเลยนะ
เพราะว่าก็
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะมีความความ
จริง
ใช่
ตื่นเต้นมีทั้งน่ากลัวมีเรื่องผีมีทุกอย่างแต่หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เรื่องของความจิ้นนะคุณมันไม่ได้
อ่ามันขาด
อ๋อ
เป็นซีรีส์วายมันก็ต้องมีก็ต้อง
ไม่ได้เนาะของซีรีส์วา
จริง
ย
ถามแบบว่า
จริง
มีฉากให้แฟนๆได้รอจิกหมอนกี่ฉากละกันหรือ
อ่ะ
โอ้โห
มีมีทุกวันเลยไหมหรืออย่างนี้
คืนนี้ไหม
เออเลยไหม
เออเปิดมาตอน
คืนนี้ก็มีคืน
คืนแรกเลย
แรกเลยใช่
นี้ก็มีเลย
คืนนี้มี
ใช่
คืนนี้มีเลยครับ
เลยเหรอ
มีเลยด้วย
มีเลยครับ
อ๋ออ่ะประมาณไหนประมาณไหนลองเล่าให้แฟนๆได้ฟังเป็นน้ำจิ้มกันก่อน
ถาม เล่าเล่าหรือสาธิตเลย
สาธิตก็ได้
เออ
จะได้ไหมอ่ะ อ่ะยังไงดีจะเล่าหรือจะสาธิต
ยังไงดี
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 อ่ะเล่าก่อนเล่าก่อน
อ่ะแล้ว
เล่าเล่า
เล่าก่อน
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
เล่าอ่ะไหนให้
เล่าก่อน
อ่ะก็
ผีเล่า
ก็เป็นการที่แบบว่าเหมือนเราอยากจะติดต่อกับเขาสื่อสารกับเขาโดยที่แบบว่าเข้าฝันเขา
อืม อ่
อืม
แต่วิธีการเข้าฝันมันก็ไม่ธรรมดาครับ
า อุ้ย
ยังไงคะ
เออ
ไปนอนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หรือว่าแบบ
โอ้ยิ่งกว่านั้น
มันเหมือน
หรือแบบ
อีกครับ
หรือว่าหน้าประกบหน้าเอ้ยอ่ะนี่เขายัง
รูปไล้ เออ
ยังไงนะ
ไม่บอกแต่เราก็คือจินตนาการจิ้นไปแล
เกริ่นหน่อยได้ไหมอยากรู้แล้วว่าตอนเนี้ย
้ว
เป็นแบบว่าใกล้กันมากๆเลย
เออ อู้
เออ
ครับแบบ
ใกล้กันมาก
ใช่
ต้องรอดู
<laughs>
แต่ต้องบอกเลยว่าเห็นสนิทสนมกันแบบนี้นี่เป็นการร่วมงานกันครั้งแรก
ใช่ครับ
ครับ
ถามถึงความประทับใจกันหน่อยกันละกันนะคะว่าประทับใจซึ่งกันและกันยังไงบ้าง
อืม
ก็นัทเขาก็ตั้งใจเขาเต็มที่มากอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ค่อนข้างแบบเป๊ะมากอะไรเงี้ย
อืม
อืมช่วยเหลือกัน
อืมไปในเรื่องการทำงาน
ใช่ใช่เรื่องการทำงาน
ค่ะ
นะ
อืม
นี่เขาก็แบบ
อืม
อ่ะมาแฟนละครับ
ตั้งใจตั้งใจเหมือนกัน
เอ๊ะทำไมตอบเหมือนกันเลยอ่ะ
เขา
นี่เขาเข้าสิงกันอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เออ เออ
เขาเขาตั้งใจมากแล้วก็เหมือนคุยกันแล้วก็แบบสนุกครับเวลาอยู่ในกองบรรยากาศก็จะแบบสนุกสนาน
ค่ะ อืม
เฮฮา
เฮฮา
อื
อืม
เนาะ
ครับ
ใช่ใช่
นี่แหละดีคือในกองมันต้องสนุก
ม ต้อง
ใช่
ถ่ายเนอะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาคนดูก็
เนาะใช่ใช่
อืม
จะสนุกแล้วก็อินตามด้วย
อืม
โอ
เอออ้ยากรู้มากเลยเรื่องนี้เป็นคนกลัวหนังผีหรือละครผีมากจนไม่กล้าดูเพราะเป็นคนกลัวผีขั้นรุนแรงเรื่องนี้เนี่ยเลเวลความน่ากลัวในระดับประมาณไหนเอ่ย
อ่า เออ
อืม
จริงๆไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นนะครับมันจะแค่น่ากลัวเป็นช่วง
อืม
อ
ๆไม่ได้แบบ
อืม
ืม
ถึงสิบเนอะประมาณแค่ห้า
ประมาณประมาณ
สี่ห้าประมาณปะเนี้ยเพราะว่าจะ
สี่ห้า
อืม
มีทั้งความสวีทมีทั้งดราม่าด้วยไงครับ
อุ้ยความสวีทเนี่ยชอบชอบ
อืม
เนี่ยชอบใช่ไหม
เราเน้นเป็นสวีทกันไหมคะเออ
ชอบ เออ
ถ้าชอบนี่ต้องดูเลยเพราะมี
ใช่ต้องดูครับ
ต้องดูเลย
มาแน่
อ
มีมาแน่มีมาแน่
แน่นอนครับ
อื
ืมนะแบบว่าแต่น่ากลัวแบบสี่ถึงห้าแต่ว่าก็จะ
ม
ใช่
มีสวีทเยอะหน่อย
ใช
อืม
อะไรอย่างนี้
่
ก็คิดดูถึงขนาดจะเข้าสิงยังแบบมีความหวานอะคิดดูสิฮะ
อ่า
อยากรู้มากเขาจะสิงกันยัง
มีความแบบว่า
เออ
ไงอ่ะ
เนาะต้องรอดูเลยอยากดูแล้ว
รอดูอ่ะให้น้องๆเชิญชวนเนาะ
ค่ะ อ่าฝากละคร
ฝากพอได้
เนาะ
ครับผม
ข่าวว่ามีร้องเพลงด้วยอ่า
อ้าวน้องแปลนร้องเพลงประกอบละครด้วย
ใช่ครับผมก็มีมีร้องอยู่ด้วยกันครับผมชื่อเพลงว่าอยู่ด้วยกันเป็นเพลงประกอบครับผม
อยู่ด้วยกันอ๋
อืม
ใช่
ร้องอยู่ด้วยกันนี่ไม่ให้ร้องสองคน
อ เออฟังแล้วเหมือนเหมือนร้องเหมือนร้องคู่กัน
ชื่อเพลงว่าอยู่ด้วยกัน
ร้องคนเดียวร้อง
เลยเนาะทีแรก
เออ
คนเดียวใช่ใช่ร้องคนเดียว
ก็เข้าใจแบบนั้นอ๋อนะคะ
ฝากกันด้วยแล้วก็มีแฮชแท็กอะไรไหมคะสำหรับคืนนี้เป็นตอนแรก
อ่า
เอ่อแฮชแท็กน่าจะเป็นผมกับผ
ผมกับผี
ี
อีพีหนึ่ง
อีพีหนึ่ง
อี พีหนึ่ง
ผมก็ผี อีพีหนึ่งอ่าให้ฝากละครหน่อยดี
อืม โอ้โห
อืม
กว่าพูดถึงละครที่กำลังจะ
ครับ
on air วันแรก
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับผมรับรองว่าเอ่อครบรสแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมกับผีในห้องครับ
อ่ะ
อืม
น้องแปลน
น้อง
ครับก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
รับรองว่า อี พี หนึ่งเนี่ยครับทั้งจิ้นทั้งน่ากลัวทั้งฟินตลกครบทุกอย่างตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับ
โอ้
อืมครบเลยใช่ไหม
ครับ ครบครับ
ใช่ครับ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เออ
ว้า
เอา
ได้สิได้สิ
ครบใช่ไหมครบโอเคฟังเสร็จ
แอะ
อ่ะรอติดตามได้เลยนะครับห้าทุ่มผมกับผีในห้องนะฮะคืนนี้นำแสดงโดยน้องๆทั้งสองคนนั่นเองน้องนัทแล้วก็น้องแปลนนะครับทางช่องสามดูทีวีกดสามสิบสามนะครับแล้วก็ดูมือถือกดสาม
ค่ะ
plus นั่นเองนะครับผมอ่ะช่วงหน้ารอติดตามกันเลยนะฮะกับคุณซีฉัตรปวีพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ไอ ที โอ้โหล้ำมากงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะพาไปดูครับว่ารถยนต์ไฟฟ้านี่มันเจ๋งขนาดไหนบางคันนี่คือเปลี่ยนสีได้รถบางคันไร้คนขับ
อืม ว้าว อืม
จะล้ำแค่ไหนติดตามกันช่วงหน้าครับ
วันนี้จะอยู่กับบรรยากาศงานวันสุดท้ายนะคะ ของงานไอทีระดับโลกนะคะ คนน้อยลงมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แต่ขอบอกได้เลยว่าวันนี้จะพาไปดูเรื่องของยานยนต์บนโลกปัจจุบัน ปัจจุบันนี่แหละค่ะไม่ต้องไปถึงอนาคตเห็นได้แล้วในวันนี้
ใครเป็นคนขี้เบื่อต้องคันนี้เลย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ Flow รถต้นแบบที่เปลี่ยนสีรถภายนอกได้ ชั้นนอกสุดเขาไปหุ้มด้วยฟิล์ม e-ink ค่ะ ประกอบไปด้วยไมโครแคปซูลตัวเล็กๆ จ่ายกระแสไฟเข้าไปกลายเป็นรถเปลี่ยนสีได้อย่างนี้เลย กดปุ่มเดียวเปลี่ยนสีโทนขาวโทนดำแหมมีลายด้วยนะคะ คันนี้เป็นการโชว์เทคโนโลยีต้นแบบค่ะ ยังไม่สามารถผลิตขายจริงได้ เนื่องจากติดเรื่องกฎหมายจราจรเรื่องสีของรถยนต์ค่ะ มาดูรถยนต์ของ Sony ที่ชื่อว่า Vision S ศูนย์สอง เอส ยู วี ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่ง มอเตอร์เขาทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ เทคโนโลยีความบันเทิงก็จัดแน่นแบบโซนี่แล้วค่ะ จุดเด่นอยู่ที่คอนโซลหน้าดูสิคะ เต็มตาเต็มจอแสดงผล สาม จอติดๆ ผู้โดยสารแถว สอง ก็มีจอเพียบเลยค่ะ แยกเล่นคอนเทนต์แต่ละหน้าจอได้ รวมถึงเล่นเกม PlayStation เชื่อมต่อกับเครื่องที่บ้าน แถมลำโพงก็มีเสียง สามร้อยหกสิบ องศาสมจริง เป็นความบันเทิงเคลื่อนที่สมบูรณ์แบบเชียว มาดูรถยนต์ค่าย Mercedes-Benz Vision อี คิว เอ็กซ์ เอ็กซ์ รถไฟฟ้าต้นแบบโฉบเฉี่ยว ชาร์จทีหนึ่งวิ่งพันกิโลไปเลยค่ะ เนื่องจากความก้าวหน้าด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาสารเคมีที่ทำให้แบตเตอรี่เล็กลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ออกแบบลู่ลมสุดๆเลยค่ะ ผลิตจากแมกนีเซียมเบาๆ ทำให้รวมผลิตไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนได้อีก ช่วยให้ระยะทางที่วิ่งได้ไกลขึ้นไปอีกค่ะ พามาดูตัวที่ไม่ค่อยคุ้นตาในบ้านเราอย่าง Cadillac Inner Space เคยชมรถไฟฟ้าไร้คนขับ ตัวรถเป็นแบบคูเป้สองที่นั่งไม่มีพวงมาลัยเลยค่ะโหเห็นแบบนี้ก็เสียวเหมือนกันนะคะ แทนที่ด้วยจอใหญ่ๆ ใช้งาน Augmented Reality กันไปสบายๆหลังคาเป็นกระจกพาโนรามิกโปร่งสบายตาเชียร์เวลาโดยสารไม่มีพวงมาลัยพื้นที่ก็เลยดูกว้างจัดเต็มนั่งอย่างเดียวค่ะ แป๊บเดียวไปถึง มาดูรถยนต์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงอย่าง Chrysler Airflow มีมอเตอร์คู่ให้ขุมพลังถึง สองร้อย แรงม้าวิ่งไปเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จทีหนึ่งภายในตกแต่งด้วยดีไซน์ล้ำๆมาพร้อมพวงมาลัยสีขาว ให้จอมีความบันเทิงขนาดใหญ่ ส่วนระบบขับขี่มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ สาม โดยที่จะต้องมีคนคอยอยู่หลังพวงมาลัย เกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ควบคุมได้ วางขายจริงประมาณปี สองพันยี่สิบห้า เขาตั้งเป้าไว้ค่ะ ปิดท้ายด้วย แอล จี Omnipod ค่ะ เป็นรถยนต์ต้นแบบสารพัดประโยชน์และผสานบ้านออฟฟิศอยู่ในที่เดียวกัน พร้อมระบบไร้คนขับหน้าหวาดเสียวดีแท้ ภายในรถค่ะ ปรับแต่งให้เข้ากับการใช้งานเรา ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กๆ หรือจะทำเป็นโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ก็แล้ว แต่เฟอร์นิเจอร์มีโมดูลแบบพับเก็บประหยัดพื้นที่ดีนะคะ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยแชร์ตำแหน่งข้อมูลความเร็ว และตำแหน่งคนเดินถนนและจักรยานพาหนะที่อยู่ใกล้เคียงทำให้รู้การแบ่งปันข้อมูลความเร็วตำแหน่งต่างๆ ขับขี่จะได้ปลอดภัยมากขึ้น รวมไปถึงสภาพแวดล้อมข้างนอกด้วยละจ้ะ
ค่ายรถยนต์ปีนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วมหลายค่ายด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็ยังดูน่าตื่นตาตื่นใจน่าสนใจอยู่ทีเดียวนะคะ เราดูกันต่อไปในปีหน้าแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันซีชปวีรายงานจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่งต่อไปที่ข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีนะคะ และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และชุดพิธีกรจาก Style Lab และ Basic Instinct ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ ห้ามพลาดเลยติดตามกับดิฉันได้ในช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะ และเราสามคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ